สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายกันไปเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีดวงชะตาเป็นเช่นไรนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีธาตุดินนะคะ ก็คือราศีพฤษราศีกันย์และก็ราศีมังกรนั่นเองนะคะ เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีพฤษก่อนนะคะ คนราศีพฤษเนี่ย เราจะดูโดยรวมๆกันทั้งนั้นนะคะ เป็นคลิปสั้นๆไว้เตือนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยาวอะไรมากเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่จังหวะที่มุ่งสร้างความมั่นคง เป็นช่วงที่มีความขยัน มีความ มุมานะนะคะ ที่จะสร้าง ความมั่นคงของชีวิตอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงอย่างนั้นมีจิตใจถึงแม้ว่าดาวตนุรักษ์ของ ของเราเนี่ยนะคะ ของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยจะตกราศี ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนมรณะก็ตามนะคะ แต่ว่าดูในดวงช่วงวันที่ ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีความกระตือรือร้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ เป็นจังหวะชีวิตที่บางทีจะมีความขัดแย้งในเรื่องงานบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ก็คุณก็จะมีการแก้ไขปัญหาได้อยู่นะคะ อาจจะต้องใช้ชีวิตที่ มีความเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่อดทนไปแล้วก็จะฝ่าฟันไปได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่อาจจะได้เข้าสังคมหรือได้เดินทางได้ เ, เจอคนมากหน้าหลายตาหน่อยนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะ อาจจะต้องมีการ ติดต่อหรือว่าทำอะไรร่วมกับคนอื่นมากหน่อยนะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่ได้เรียนรู้งานใหม่ๆ ได้เรียนรู้คนใหม่ๆได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อควรระวังก็คืออย่าไว้ใจเพื่อนมากเกินไปนะคะ เพื่อน ในวงสังคมเนี่ยนะคะ ในช่วง สิบ วันเนี่ย ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะถ้าเป็นมิตรใหม่ๆอะไรเข้ามาคุณก็ต้องระวังมากหน่อย อย่าไปไว้วางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทคือประเภทหนึ่งสามารถช่วยหรือเกื้อกูลคุณให้คุณเกิดความสำเร็จได้นะคะเพื่อนนะคะ แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็ เหมือนกับทำร้ายเราลับหลังได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าสร้างปัญหาอาจจะไม่ได้ทำร้ายโดยตั้งใจ แต่เป็นการสร้างปัญหาให้เราโดยที่เราต้องไปแก้ไขอีกนะคะ ส่วนเรื่องการเดินทางการทำอะไรเนี่ยนะคะ จะต้องมีความรอบคอบความละเอียดนะคะ การเจรจาการติดต่อทุกครั้ง อันนี้ต้องเตือนไว้ว่าทุกครั้งที่จะต้องมีการเจรจาการติดต่อ ต้องมีความละเอียดรอบคอบเตรียมข้อมูลให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเตรียมข้อมูลไม่ดีก็จะเกิดความผิดพลาดนะคะ และก็กระทบถึงงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้ระวังนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้ข่าวญาติพี่น้องหรือ คนที่รู้จักนะคะที่ใกล้ชิด ก็ได้เข้ามาระดับหนึ่งที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอันนี้ต้องดูแลต้องระมัดระวังกันนะคะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บดูแลสุขภาพให้ดีๆเนี่ยนะคะแล้วก็ในด้านความรักเนี่ยนะคะในด้านความรักนี้ รู้สึกว่าจะไม่ได้โฟกัสกัน จะเป็นในช่วงจังหวะที่ แต่ละคนไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ แต่ถ้าคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะบางทีก็เป็นช่วงจังหวะที่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างใช้ชีวิตก็คุยกันบ้างแต่ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะเหมือนกับใช้เวลาร่วมกันมากเกินนะคะคือไม่ไม่ได้ว่ามีจังหวะที่ ได้อยู่ด้วยกันแบบนานๆมากคือแต่ละคนก็มีหน้าที่การงานที่จะต้องทำรับผิดชอบกันไปแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันมีครอบครัวกันออยู่ยังอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่แต่ก็ระวังอยู่นะคะก็คือระวังการพูดจาการ พูดคุยซึ่งอาจจะเกิดความขัดแย้งการทะเลาะกันได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องระวัง ให้ให้แบบเหมือนกับว่า คุยกันน้อยๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคนลัคนาราศีพฤษนะคะต่อไปนะคะราศีกัน คนราศีกันเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตที่ดีนะคะเท่าที่ดูเนี่ยจะมี เหมือนกับ มีโชคมีลาภได้อยู่แล้วก็ ประสบความสำเร็จคิดทำอะไรก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่เกิดความสำเร็จมีรายได้เข้ามาการเจรจาการติดต่อที่ว่าเคย พลาดหวังเคยอะไรเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากขึ้นนะคะสำหรับคนราศีกันเนี่ยนะคะแต่ว่ากว่าจะสำเร็จบางทีมันก็จะมีปัญหาแบบจุกๆจิกๆอยู่นะคะให้คุณค่อยๆแล้วก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าท้อถอย นะคะให้หมั่น พูดหมั่นขอหมั่นคือสอบถามอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็จะเกิดความสำเร็จได้นะคะ การเตรียมตัวที่ดีก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนราศีกันเนี่ยนะคะคือการเตรียมตัวที่จะตอบคำถามการเตรียมตัวที่จะพูดคุยนะคะการระงับอารมณ์ได้อันเนี้ยเป็นข้อดีนะคะสำหรับคนราศีกันนะคะถ้าเวลาจะต้องไปติดต่อพูดคุยอะไรก็ตามรายได้อ่าเป็นจังหวะที่จะมีช่องทางหารายได้เข้ามาได้ดีรายได้เนี่ย เอ่อจะทำทำให้เอ่อเหมือนกับว่าเริ่มมีรายได้เข้ามาแบบสม่ำเสมอนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกเอ่อโอเค แต่ว่า ถามว่ามีรายจ่ายไหมโอ้รายจ่ายของคุณยังเพียบอยู่นะคะก็จะมีช่องทางที่จะต้องจ่ายเงินเยอะแยะอยู่เหมือนกันแต่รายได้เข้ามาก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ คุณก็ จะตัวคุณเองก็จะเข้าไปยุ่ง เกี่ยวหรือว่าเป็นระยะนี้จะให้ความสนใจความผูกพันหรือความเป็นห่วงกับคนในครอบครัวนะคะหรือญาติพี่น้องมากเป็นพิเศษหน่อยเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะ ได้เข้าไป ช่วยเหลือหรือเข้าไป เหมือนกับว่าร่วมกิจกรรมกับคนในครอบครัวมากหน่อยนะคะก็ดี คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง ดูแล รถดูแลบ้านด้วยนะคะสำหรับคนราศีกันนะคะอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีส่วนด้านความรักความรักของคุณเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวไป ใช้ชีวิตใช้ เวลาร่วมกัน ได้ดีอยู่นะคะสำหรับคนราศีกันก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ นี่ก็เป็นคำทำนายของคนราศีกันนะคะต่อไปนะคะคนราศีมังกรค่ะเป็นราศีธาตุดินอีกราศีหนึ่ง สุดท้ายนะคะ คนราศีมังกรเนี่ย ก็เป็นจังหวะชีวิตที่ถือว่า ได้ทำได้แก้ไขได้ ปรับปรุงเกี่ยวกับงานนะคะ งานคุณก็จะเริ่มมีระบบระเบียบมีคนมาช่วยเหลือคุณได้มากหน่อยนะคะคือ ในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำคิดอยากจะ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงคุณก็จะเกิดไอเดียเกิดความคิดที่จะ ริเริ่มที่จะทำหรือว่าไปขอคำปรึกษาใครก็ได้ความคิดเห็นที่ดีแล้วคุณก็มาสามารถปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับงานของคุณได้ได้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องงานอยู่แล้วก็จะคิดแก้ไขปัญหาของคุณได้อยู่นะคะโดยที่บางทีเนี่ย คุณก็นึกไม่ถึงนะคะว่าเอ๊ะจะคิดออกได้ไหมแต่ก็จะมีคนนะคะคอยมาช่วยเหลือได้นะคะ ทีนี้ งานถามว่างานยังมีอุปสรรคไหมมีค่ะปัญหาอุปสรรคงานอาจจะไม่ได้เด่นไม่ได้อะไร นะคะมากมาย แต่ว่านะคะ มันก็จะเหมือนกับว่า มันได้รับการแก้ไขไปบ้างนะคะและคุณก็จะทำอะไรได้ราบรื่นขึ้นนะคะ ด้านความรักค่ะ ความรักเนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะอึมครึมอาจจะ ไม่ค่อย ปลอดโปร่งเท่าที่ควร ถ้าใครที่มีประเด็นหรือว่ามีปัญหาเนี่ยนะคะก็ยังเป็นจังหวะชีวิตที่เเหมือนกับปล่อยไปยังไม่ได้เคลียร์อะไรมากมายแต่ก็เข้าใจกันระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าความอึดอัดก็ลดลงไปบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ยังมีความรู้สึกหงุดหงิดใจมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ยังมีความรู้สึกอึดอัดบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปล่อยเวลาไปอีกสักช่วงเวลาหนึ่งก่อนดีกว่านะคะแต่ความรักของคุณเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่แต่ละคนเบื่อนะคะเบื่อหน่ายในไม่ได้ว่าเบื่อคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะก็คือเบื่อในการใช้ชีวิตประจำวันมากหน่อยนะคะก็เลยไม่ค่อยอยากจะติดต่อไม่อยากจะอะไรเกี่ยวกับความรักมากมายนะคะแล้วก็แต่ละคนก็อาจจะมีปัญหาของใครของมันนะคะก็ต้องไปแก้ไข กำลังแก้ไขปัญหาของตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาสนใจซึ่งกันและกันได้ด้วยนะคะส่วนคนที่ ถามว่า คนที่แบบ เป็นโสดแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนเข้ามาไหมก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยอยากจะ ให้ความสำคัญตรงจุดนี้มากนะคะเพราะว่าคนเข้ามาเนี่ยอาจจะ มีปัญหามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้อย่าพึ่งดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณ รับเขาในช่วงนี้คุณก็จะเหมือนกับรู้สึก หงุดหงิด รู้สึกเครียดไปตามเขาอะเกี่ยวกับความรักอาจจะต้องไปช่วยแก้ไขปัญหากับเขาด้วยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามาแล้วพกพาปัญหามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้อย่าพึ่งเลยดีกว่าสำหรับคนที่ กำลังจะมองหาใครสักคนที่จะมาเป็นแฟนนะคะด้านคนที่มีครอบครัวก็ให้ระวังคำพูดคำจาแล้วก็ ให้แก้ไขปัญหาของตัวเองไปก่อนดีกว่านะคะถึงจะดีนะคะ สำหรับคำทำนายของคนราศีธาตุดินก็จบลงแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสุขโชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ